ารทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
แล้วก็ใส่พริกแกง น่าจะได้ละ กลิ่นหอมมากอ่ะ อุ้ยกำลังดีแล้วอ่ะปรุงรสสักนิด ใช้ได้เลย
ลง
ว่าไงแก้ว
ข้าวผัดพริกแกงได้ยังอ่ะ
นี่ไงเสร็จแล้วเสร็จพอดีเลย อุ้ยดูดีป่ะแก้วเดี๋ยวชิมนี้เหรอ
ไหนมาชิมดิมาชิมดิ เอาชิมอันนี้เลย
โอเคได้นี่ เป็นไง
ยัง
ใจร้อนอ่ะ
ยังไม่ได้เข้าปากเลย
ไม่เป็นยังไงหน้าตาดูดีป่ะ
อ๋อน่าจะดีโอเค
ภูมิใจเนี่ยทำกับข้าวให้น้องกินได้ด้วย โอ้ยน้องทำไมเสียงนี้
โอเคโอเคโขลกพริกแกงเองเหรอ
เป็นไง โอ้ยระดับเขาแล้วของเองทำไมเดี๋ยวนี้เขามีนี่ เครื่องแกงสำเร็จรูป
อร่อยดีอร่อยดี
เขาไม่โขกเองนะของนี้เขาไม่เสียแรงนะแก้วเหงื่อตรงเหงื่อแตกเขาไม่ชอบ
เดี๋
ใช้แบบเสร็จแล้วดีกว่าง่ายสะดวก
ยว ว่าแต่ ข้าวผัดพริกแกงเนี่ยมันไม่มี เนื้อส่งเนื้อสัตว์หมูหมากาไก่อะไรใส่ในนี้เลยเหรอ
แก้ว ประเด็นคือ สั่งเขาว่าอะไร
ข้าวผัดพริกแกง
แล้วนี่ล่ะ
ข้าวผัดพริกแกง
ก็ใช่ไง ถูกแล้วไง
ไม่มีหมูไม่มีเนื้อไม่มีอะไร
ไม่มี
ไข่ดาวสักลูกก็ยังดี
ไข่ดาวใช่ไหม ได้ไข่ดาวเขามี เป็นไง ใครจะเอา นี่กว่าได้กระดาษขนาดนี้นี่รู้ไหมเขาตื่นไหมแต่ตีอะไร
ตีอะไร
ตี 3
ตื่นมาทำอะไร
กะจะเล่นมุกกับแก้วแค่นี้แหละ
ตื่นมาทำไข่ดาวตั้งแต่ตี 3
เสียไปหลายโหลนะ
โอ้โห ตายไม่น่าลงทุนขนาดนั้น
วันนี้ เราจะปลอมตัวให้เป็นพื้น เราจะได้จับขโมยเพราะวันนี้ขโมยมาขึ้นห้อง ครับ
เสียงอะไรวะ เสียงอะไรวะเนี่ย
เสียงอะไรเหรอ
เสียงอะไร
เสียงอะไรเหรอ
เสียงอะไรวะ ก็ไม่มีใครอยู่ในห้องนี่หว่า
เจ็บครับ
โอ้ยอยู่นี่
ไม่ใช่ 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 ไอ้ มีอัน เราเอง มึงอะไรมึงเล่นอะไรกันเนี่ยเล่นอะไรกันเนี่ย
ไอ้ติ๊กแก้ว
อ้าว
พี่ติ๊กแต่งตัวอะไรอย่างนี้ทำไมเนี่ยโอ้
นี่จำได้เหรอ
ยจำได้แต่วิ่งมาเข้าแล้ว
นี่อุตส่าห์พรางตัวนะพรางตัวเหมือนปาเก้เลย
นี่ชุดปาเก้เหรอ
พังตัวเรื่องอะไรพังทำไม
แม่
เล่นอะไรเรา
เดี๋ยวนี้
อะไรทำไม
ขโมยขึ้นบ้านเนี่ยกิ๊ก
ขโมยขึ้นบ้านขโมยขึ้นบ้านไม่เกี่ยวอะไรกับการพังตัว
อ้าวโบราณเขาบอกไว้ว่า
ทำไม
หมองู ตายเพราะงู
อันนี้เคยได้ยินเอาหมองูตายเพราะงูแล้วไงขโมยขึ้นบ้านเกี่ยวอะไร
แล้ว ยังไม่เถียง
ปลาหมอ ตายเพราะหมอ
ปลาหมอใส่เพราะปาก
หมอแต่เพราะปากสิ
เฮ้ย
เหรอ
กินเยอะ
สุภาษิตใหม่ปลาหมอตายเพราะหมอ ขโมย ตายเพราะขโมยเลยเป็นขโมย
เดี๋ยวก่อน ขโมยขึ้นบ้าน
ใช่
เอาอะไรมาพิสูจน์ว่าขโมยขึ้นบ้านนี่ของก็อยู่ครบนี่
ก็ครบดีทุกอย่างนะขโมยขึ้นบ้านใคร
ขโมย ขึ้นบ้าน
ถูกแล้วไหมมึงบอกขโมยขึ้นบ้าน ถ้าขโมยขึ้นบ้านของบ้านกูก็ต้องหาย ถูกป่ะใช่ไหมไหนของบ้าน
ใช่
ไม่
กูหายตรงไหน
ครบเปียโนก็ยังอยู่ทีวีก็อยู่
ใช่ ขโมยขึ้นบ้าน ไม่ใช่บ้าน อันนี้เคลียร์อันนี้เคลียร์
ถูกไหม มึงบอกขโมยขึ้นบ้านกูไม่ใช่บ้านก็ถูกแล้วเพราะบ้านนี้เป็นบ้านกู หาย
ขโมยขึ้นบ้านติ๊ก
อันนี้ขโมยขึ้นบ้านติ๊ก นี่เคลียร์
ไอ้เรื่องไม่สงสัย
ทำไม
มองเข้าไป เอาสมบัติ